You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องคุณป้าหน้าเด็กนะคะจำกันได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยป้านั้นมีคลิปดีๆมาฝาก เพราะว่าหลายคนนะคะได้เครื่อง GSSpa ไป แล้วก็ยังใช้งานไม่ค่อยเป็นนะคะ แกะกล่องมาได้อะไรบ้างฟังก์ชันการใช้งานเก็บรักษาวิธีการใส่แบตเตอรี่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ นี่คือเป็นแพ็กเกจของตัวเครื่องที่จะได้มานะคะ ก็คือบางส่วนนุชเริ่มต้นทีละอย่างเลยดีกว่าว่าการใช้งานใช้ยังไง ตอนนี้เนี่ยที่นุชวางไว้นะคะ ก็จะมีถ่าน 3A 2 ก้อนนะคะ เป็นแบตเตอรี่บริษัทจัดเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะคนละยี่ห้อเพราะว่านี่ก็คือไม่ได้เป็นครั้งแรกของนุชก็คือถ่านที่บริษัทให้มาเนี่ยก็คือมันหมดไปแล้ว อันนี้ก็คือไปซื้อที่เซเว่นได้เลยค่ะ แต่ข้อแนะนำก็คืออย่าห้ามใช้ถ่านธรรมดานะคะ ให้เป็นถ่านอัลคาไลน์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น 3A นะคะ ใช้ 2 ก้อนค่ะ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวนุชจะให้ดูว่าจริงๆแล้วตัวเครื่องเนี่ยข้างหลังนะคะ เราแกะออกมาปุ๊บ เราก็แกะกล่องออกมาก่อน ข้างหลังกล่องตัวนี้ค่ะ ก็จะมีหัวเครื่องเนี่ยอีก 3 หัวนะคะ อยู่ข้างใน ก็คือมีอะไรบ้าง ก็จะมีหัวที่ใช้เป็นหัวหยักแบบนี้นะคะ ไว้ทำตัวนะคะ แล้วก็มีหัวผมนะคะที่ใช้ทำบริเวณหนังศีรษะของเรานะคะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวรีดริ้วรอยค่ะ หัวที่ติดมากับตัวเครื่องก็จะเป็นตัวหัวที่ใช้ทำกับหน้าอยู่แล้วนะคะมาค่ะ เรามาเริ่มจากการที่ใส่แบตเตอรี่ลงไปที่เครื่องกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ดูท้ายเครื่องได้เลยค่ะ ท้ายเครื่องนี้จะเป็นลังถ่านอยู่นะคะ ให้เราแกะออกมาก่อน จะสังเกตได้ว่าที่ลังถ่านนี้จะมีตัวริบบิ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องวางเนี่ยแบตเตอรี่ไว้บน ริบบิ้นนะคะ ให้เราเก็บเอามือไว้ทำไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่าเขาบอกเราเรียบร้อยแล้วว่าถ่านที่เราจะใส่เนี่ยจะใส่ขั้วลบหรือขั้วบวกไว้ทางด้านไหนค่ะ เราก็มาดูที่ถ่านของเรานะคะ ก็คืออันนี้เห็นไหมคะ เป็นลบ แล้วก็อันนี้เป็นบวก เราใส่แว่นไหนคะ ข้างล่างก้อนล่างนะคะ ก็จะเป็นลบกับบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่พลิกด้านให้มันตรงกันเท่านั้นเองค่ะ ตรงตามรูปเลย แล้วก็วางบนริบบิ้นนะคะ เพราะว่าอะไรถึงจะต้องวางบนริบบิ้นนะคะ เดี๋ยวนุชจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ แล้วทีนี้เราจะทำอะไรอีก เราใส่ก้อนที่2ได้เลยค่ะ ก้อนที่2เราเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าบวกกับลบเนี่ยอยู่ด้านไหน เราก็แค่มาดูฐานของเราว่าบวกกับลบอยู่ด้านไหนนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ปุ๊บ บางคนนะคะก็คือนุชแนะนำว่ากดไว้ให้แน่นเลยค่ะ เพราะว่าถ้ากดแน่นๆไปปุ๊บเนี่ยก็คือตัวเลขมันจะขึ้น เห็นไหมคะ ไฟมันจะขึ้น แต่ถ้าสมมุติบางครั้งเนี่ยมันไม่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้กดตรงนี้ไว้แน่นมากพอ แล้วเราก็สอดริบบิ้นค่ะ ไว้ตรงข้างในเครื่องเลยนะคะ ไม่ต้องให้มันแลบออกมา เดี๋ยวมันจะโดนมือ โดนอะไรสกปรกนะคะ เราก็ปิดตัวเครื่องไว้เลยนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วในการใส่แบตเตอรี่ของเครื่องค่ะ เรามาเฉลยกันหน่อยดีกว่านะคะว่าทำไมเนี่ยเราจะต้องวางถ่านหรือเจ้าตัวแบตเตอรี่ 3A 2 ก้อนนี้ไว้บนริบบิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะเปลี่ยนถ่านนะคะ หรือว่าเปลี่ยน ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตที่หน้าจอได้เลยว่ามันจะขึ้นเป็นตัวรูปแบตอ่อนขึ้นมานะคะ ก็ให้เราเตรียม 3A 2 ก้อนนะคะ เป็นอัลคาไลน์เนี่ยเอาไว้ แล้วก็ง่ายมากต่อการดึงออกค่ะ เพราะว่าเราจะดึงริบบิ้นนี้นะคะ ออกมาถ่านมันก็จะออกมาเห็นไหมคะถ่านมันก็จะออกมา แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้วางถ่านไว้บนริบบิ้นเนี่ยมันจะแน่นมากแล้วมันจะเอาไม่ออกค่ะ แล้วเราก็จะต้องเคาะเคาะแล้วเดี๋ยวเครื่องมันจะเสียค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นตัวการใช้งานที่ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เจ้าเครื่อง GSSpa ใช้งานง่ายมากค่ะ พกพาก็สะดวกนะคะ ไม่ต้องมีปลั๊กเสียบอะไรให้วุ่นวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้กันให้หน้าเด้งหน้าเด็กนะคะ แล้วอย่าลืมช่องทางการติดต่อป้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็น Line OA ป้ามีครบเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ส่งมาใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ป้าจะตอบทุกคำถามด้วยตัวเองเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline.